ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Info วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์สุดหรูจากค่ายโตโยต้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการความเหนือระดับทั้งในด้านความสะดวกสบาย ความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือ Toyota Century รุ่นปี 2026 รถยนต์รุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของเกียรติยศและความสำเร็จในระดับสูงสุดของชีวิต Toyota Century เป็นรถยนต์ที่ผลิตในญี่ปุ่นและมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานว่าเป็นรถยนต์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือราชวงศ์ญี่ปุ่น โดยรุ่นปี 2026 นี้ได้มีการพัฒนาใหม่ทั้งหมดให้ตอบโจทย์ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แต่ยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณดั้งเดิมอย่างครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Century ปี 2026 มาในรูปแบบที่สง่างามละเอียดอ่อนและเต็มไปด้วยความประณีตรูปลักษณ์ภายนอกยังคงสไตล์คลาสสิกของ Century แต่ถูกแต่งแต้มด้วยความทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดทรงสี่เหลี่ยมพร้อมไฟ Daytime Running Light ทำให้รถดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ ไฟท้ายถูกออกแบบให้ยาวตามแนวรถแบบแนวนอน เพื่อเน้นความกว้างและความมั่นคงของตัวรถ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมลวดลายเฉพาะตัว เพิ่มความขรึมและบารมีของรถอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังมีการติดตั้งโลโก้นกฟีนิกซ์อันเป็นสัญลักษณ์ของ Toyota Century ที่ได้รับการขัดเงาอย่างประณีตเพื่อเน้นความหรูหราในทุกรายละเอียด ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วที่มีลวดลายเฉพาะสำหรับรุ่น Century ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถให้หรูหราและมั่นใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Toyota Century ปี 2026 จะพบกับบรรยากาศที่เงียบสงบและหรูหราอย่างเหนือระดับ การตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้เกรดพรีเมียม พรมพื้นหนานุ่มผนังบุผ้าไหมญี่ปุ่นแท้และไม้แท้ที่ถูกขัดเงาอย่างประณีต เบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบนวดตัวและที่วางเท้าปรับระดับได้ เพิ่มความสบายสูงสุดให้กับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบเครื่องเสียงระดับไฮเอนด์ที่พัฒนาโดยยามาฮ่าช่วยสร้างบรรยากาศเสียงเพลงที่สมบูรณ์แบบ ราวกับนั่งอยู่ในห้องคอนเสิร์ตส่วนตัว Toyota Century 2026 ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมแสงสว่างในห้องโดยสารที่สามารถปรับได้หลากหลายระดับ สร้างบรรยากาศผ่อนคลายระหว่างการเดินทาง หน้าจอควบคุมกลางขนาดใหญ่พร้อมระบบสัมผัสและการเชื่อมต่อที่ล้ำสมัยทำให้สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังมีจอมอนิเตอร์ส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พร้อมชุดควบคุมอิสระเพื่อความเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง ม่านบังแดดไฟฟ้ารอบคันและระบบกันเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้ห้องโดยสารเงียบสนิทในทุกการเดินทาง ในด้านขุมพลัง Toyota Century 2026 ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมควบคู่กับความเงียบและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ V8 ความจุ 5.0 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมประมาณ 425 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ได้รับการปรับจูนเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตัวรถสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 5.7 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถยนต์ขนาดใหญ่และเน้นความหรูหราแบบนี้ ระบบช่วงล่างของ Toyota Century รุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้สามารถดูดซับแรงสะเทือนได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะขับผ่านพื้นถนนแบบใดผู้โดยสารด้านหลังก็แทบจะไม่รู้สึกถึงแรงกระแทก ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติช่วยให้รถคงระดับความสูงอย่างเหมาะสมในทุกสถานการณ์ ทั้งยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ขณะเข้าโค้งหรือขับที่ความเร็วสูงอีกด้วย นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะยังช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน ทำให้มั่นใจได้ในทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัย Toyota Century 2026 จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามคันหน้า ระบบอ่านป้ายจราจร และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทั้งยังติดตั้งถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงบริเวณศีรษะของผู้โดยสารด้านหลัง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดอีกทั้งยังมีกล้องรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยเตือนในทุกมุมมอง เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่แคบ Toyota Century ปี 2026 ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้ขับขี่เช่นกัน เบาะนั่งคนขับได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์อย่างพิถีพิถัน มาพร้อมระบบปรับระดับได้หลายทิศทาง พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมฟังก์ชันควบคุมระบบต่างๆ บนตัวพวงมาลัยรวมทั้งระบบ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้า ทำให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบนำทางแบบ 3D ที่แม่นยำและอัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Century 2026 คือความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เพิ่มคุณค่าทางจิตใจให้กับเจ้าของรถ เช่นการออกแบบกลิ่นเฉพาะในห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายแบบญี่ปุ่น การสั่งตัดวัสดุภายในตามความต้องการของลูกค้า และการประกอบรถยนต์ด้วยมือโดยช่างฝีมือระดับสูงในโรงงานเฉพาะทาง ทำให้แต่ละคันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีคุณภาพสูงสุดในทุกองค์ประกอบ ในเรื่องของราคา Toyota Century ปี 2026 เปิดตัวในญี่ปุ่นที่ราคาประมาณ 25 ล้านเยนหรือราวๆ 6.3 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงสำหรับรถยนต์จากแบรนด์โตโยต้าแต่เมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติความหรูหราและความประณีตในทุกรายละเอียด ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล Century ไม่ได้ถูกผลิตออกมาจำนวนมาก และโตโยต้าก็เน้นการส่งมอบประสบการณ์เฉพาะกลุ่มทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นของหายาก และมักถูกสั่งจองล่วงหน้าเป็นเวลานานก่อนการผลิตจริง สำหรับใครที่ต้องการรถยนต์ที่ไม่เพียงแค่พาหนะสำหรับการเดินทาง แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ความมั่นคงและความหรูหราในแบบที่ไม่เหมือนใคร Toyota Century ปี 2026 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับสูง ผู้บริหารองค์กร หรือบุคคลที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและศิลปะในการใช้ชีวิต Century คือบทสรุปของการเดินทางที่เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี หากคุณชื่นชอบรถยนต์ที่ให้ทั้งความเงียบ ความนุ่มนวลความสวยงาม และบรรยากาศแบบญี่ปุ่นแท้ๆ Toyota Century ปี 2026 จะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่แรกเห็น และเมื่อได้ลองนั่งหรือขับจริง ๆ คุณจะรู้สึกเหมือนได้เดินทางอยู่ในโลกอีกใบที่เงียบสงบและสง่างามเกินกว่าคำบรรยาย ขอบคุณที่รับชมช่อง New Car Info แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป